No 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 ไม่ได้ล่ะมาหอดเกินลองเลย ใส่ใจเหลือ ถ้าเธอยังคงเพื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ จริงๆจริงๆไม่ได้มา แต่ว่ามาซ้อมเพลงใหม่ จริงๆโอ้โห นอกเลยเหนื่อยมากตั้งแต่เช้า ฮะ เหรอไปที่ไปสั่งไปกินไปกิน ที่แรกไม่ได้มาหรอกพูดกับพี่ๆนักดนตรีไว้อยู่แต่ว่ามัน เพลงใหม่มันต้องซ้อมไง เนี่ยตั้งแต่เช้าต่อยตีกับคนตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ตั้งแต่ตี 5ล้าไปหมดแล้วไปน่าจะสลบแล้วแหละ เช้าเหมือนกัน มาแล้วพี่ ฮัก อุ้ยฮักนะสัตว์ รอบที่ลอยแล้วห้องพี่อยากของผิด เอิญพี่อยากของผิด มักยังกว่าวะ มักเจ้าแหง ขันสมุดเปิดเบื้องเหนือเจ้าของหนึ่งจีว่าเบื้อง ผมเคยส่งให้พี่ไหม ครั้งแรกนะฮะที่มาร้อง อะไรก่อน อ๋อเดี๋ยวขอเช็คดูไลฟ์สดนะใครเข้ามานะฮะ เพื่อให้พวกขี่ได้นะ อ่ะ ขึ้นสไตล์ฟิลเนาะเนาะ เลิกคนยังมาเป็นตาหากไว้เป็นตาแผงมีแฟนแล้วบอกแก้มแดงไอ้มักเจ้าแห่ หูบอ เพลงใหม่วันนี้วันแรกที่จะได้ร้องให้พี่ FC ฟังครับ ก็บอกเคยคิดว่าสิได้เจอนางฟ้าเดินดินในนี่แทบคิดค่าที่เลยหูบอ หักเจ้าคักแน่แท้ดีหักตั้งแต่แรกเห็นหูบอโอ้ยหัวใจอายชอสิวาย เป็นไปได้ไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบ่ทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจหักแท้จะง่าย เลิกคนอีหยังมาเป็นตาหากไว้เป็นตาแพงมีแฟนแล้วบ่แก้มแดงไอ้มักเจ้าแหงหูบ่ จังแม่นผู้งามน้องปากแดงแดงแกเป็นแต่ยิกแท้นอสิรังเกียจบอกกันอายอยากขอเว้าน้ำอยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบ่ขาดสิกอดสิหอมเสาแรงบ่ขาดในสักวัน สิว่าจังใดกันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตายโซโล่ เพิ่งนอนตื่นด้วยนะเมื่อกี้ ดีไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบอกทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจหักแท้จะง่ายเต้นสิ ไป แล้วคนอีหยังเมื่อเป็นตาหากไว้เป็นตาแพงมีแฟนแล้วบ่แก้มแดงให้มักเจ้าแห้งหูบ่ ช่างแม่นผู้งามน้องปากแดงแดงแกเป็นแต่ยิกแท้นอสิรังเกียจบอกกันตายอยากขอเว้านะ อยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบ่ขาดสิกอดสิหอมเสาแรงบ่ขาดในสักวัน สิว่าจังใดกันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตายอ้าว ละคนอีหยังเมื่อเป็นตาหากไว้เป็นตาแผงมีแฟนแล้วบอกแก้มแดงไอ้มักเจ้าแหงหูบอ จังแม่นผู้งามน้องปากแดงแดงแก้มเป็นแต่ยิกแท้นอสิรังเกียจบอกกันตายอยากขอเว้านะ อยากเดินจูงมือควงแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบ่ขาดสิกอดสิหอมเสาแรงบ่ขาดเลยสักวัน สิว่าจังใดกันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตาย ว่าจังใดกันได้สิขอเป็นแฟนกับนางมีเอาเคียงข้างหากัน ตลอดไป เอ้าเซอร์ โอ้เป๊ะนะวะไอ้คือเป๊ะนะวะ เป๊ะคักไอ้ นี่เล่นครั้งแรกจริงอะเนี่ยอะ อะไรนะ เป็นบ่ โอ้โห สุดยอดมาก เพื่อการนี้ฮะ จะไปเอาลง TikTok เด้อ ไม่ได้บอก FC เด้บอกพี่แปงกับพี่แนทนี่ ก็ล่ะ ยูเป็นน่ะอย่าไปลงนะครับอย่าไปลงนะครับของไหลสดน่ะ เอามาเหรอ ไอ้จักหลับอ่ะ ฮะ นี่หล่ะลองอะไรวะ เออหลังอะไรนึกอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น อ่ะ จะว่ากับเป๊ะได้ไอ้บ้างกัน นาเขาไม่ได้ล้างได้ไหมน้อง จมเหงื่อตั้งแต่เช้าเลย อันนี้คือทุกคนมาทำอะไรก่อน คือจะมากินข้าวก่อนใช่ไหม
เอมนอนที่บ้านตัวเองก็ได้นะคะ แต่ พรุ่งนี้เอม
แต้มบุญแต้มบุญ มาดิเต้ย
แต่ว่าเบลเพิ่งไปรับเอมตั้งสองที่สามที่เอมเกรงใจอะค่ะ
อะ ยังก็ ซบเซาแล้ว
เอมต้องอยู่ดูแล
มึงได้เรียนนั่นงอโค้งน้ำเขาบ่มึงน่ะ มึงเป็นอย่าง เอา ปักสร้างมาติ โอ้เป็นสองคน
เอ้าเดี๋ยวพี่มินเอากระเป๋าเอ็มไปไหนอะ
อะไรนะฮะ มันดำ
ก็เอ็มบอกว่าจะไม่ให้ก้าว
ว่ามันคนมันดำเองบ่
พี่ก็ยกรถมาให้พี่ไง
เลยดำ บ่ อันดำย้อนเพลงนี่แหละ ตากแดดตั้งแต่เช้าครับนางเอกอันอีหลาหน่อยผู้ขาวแหล่เบิด แต่เรื่องตัวครับพาน้องไปไทย
ใจโล่ง หลังจบเรียนก็พรุ่งนี้เลย
แต่พอแดดนะมันก็เลยทำให้สีออกมาสวยใช่ไหมล่ะมันเกลี่ยสีง่าย
ล้อเล่น พี่รอได้
แต่เพลงหน้าไปถ่ายในฮอแล้ว
เอ็มก็รู้ว่าพี่มีอะไร
ไม่อยากตากแดด
เก่ง
ก็รอเก่ง
พอมาเร็วได้
ก็ต้องมีรางวัลให้ไม่
ไม่ไปหรอก
และคนอียังมาเป็นตาหา แก้มแดงไอ้มักเจ้าแหง หูบอ เตรียมตัว ก็บอกให้คิดว่าสิได้เจอนางฟ้าเดินดินในนี่แทบขีดค่าที่เลยหูบอ หักเจ้า แท้ดีหักตั้งแต่แรกเห็นหูบอโอ้ยหัวใจอายโจเสียวาย เป็นไปได้ไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบ่ทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจหักแท้จะง่าย และคนนี้ยังมาเป็นตาหากไว้เป็นตาแผงมีแฟนแล้วบ่แก้มแดงไอ้บักเจ้าแห้งหูบ่ จังแม่นผู้งามโนปากแดงแดงแก้มเป็นแต่ยิกแท้นอเสียวรังเกียจบอกกันอายอยากขอเว้าน้ำอยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบ่ขาดสิกอดสิหอมเสาแรงบ่ขาดเลยสักวัน สิว่าจังใดกันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตายไป เป็นไปได้ไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบ่ทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจหักเธอจะง่า แล้วคนอีหยังมือเป็นตาหากไว้เป็นตาแผงมีแฟนแล้วบอกแก้มแดงไอ้มักเจ้าแหงหูบอ ช่างแม่นผู้งามน้องปากแดงแดงแก้มเป็นแต่ยิกแท้น้องเสียรังเกียจบอกกันอายอยากขอเว่าน้ำอยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำบอกขาดสิขอสิหอมสอแรกบอกขาดเลยสักวัน สิว่าจึงได้กันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตายหนึ่งรอบมา ละคนอียังมาเป็นตาหักโอ้ยเป็นตาแพงมีแฟนแล้วบอกแก้มแดงไอ้มักเจ้าแหงหูบอ จะเป็นผู้งามน้องปากแดงแดงแกเป็นแต่ยิกแท้น้องสิรังเกียจบอกกันอายอยากขอเว่านา อยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดสิขอสิหอมสอแรงบอกขาดเลยสักวัน สิว่าจึงได้กันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตายสิว่าจึงได้กันได้สิขอเป็นแฟนกันนะมีเฮาเคียงข้างหากันตลอดไป เอาเสื่องมา ต้องเข้าใจเพลงแรกกลัวลืมเนื้อ ขอบคุณครับ